ครับสวัสดีนะครับก็ จากท่านรัฐมนตรีทศนะครับก็ตอนนี้ก็มาถึงกระทรวงพลังงานนะครับก็เข้าใจว่าก็คงจะเป็นจำเลยพอสมควรในเรื่องของการปล่อย คาร์บอนสู่อากาศเนี่ยนะครับเพราะว่าจากปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยคาร์บอน สู่อากาศที่เป็นมลพิษเนี่ยลดลงนะครับเพิ่มจากปี 2564 เนี่ย 1.5% และในภาคนี้เนี่ยเป็นภาคพลังงานเนี่ยนะครับที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ย 35% หรือ 88 ล้านตัน ภาคขนส่ง 32% ที่เป็นเกี่ยวกับการใช้รถขนส่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับอีก 80 ล้านตัน อุตสาหกรรม 27% นะครับแล้วก็อื่นๆเป็นครัวเรือนเกษตรกรรมพาณิชยกรรมเนี่ยเพียง 6% เท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านมาดูว่าภาพรวมพลังงานไทยตอนนี้เนี่ยเราใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิล ที่ก่อให้เกิด คาร์บอนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น LNG อย่างที่เมื่อกี้ทางท่าน โฆษกได้บอกมาแล้วเนี่ยนะครับว่ามีทั้ง LNG มีทั้งน้ำมันมีทั้งถ่านหินเนี่ยเราใช้อยู่เท่าไหร่ จริงๆเราใช้ แก๊สธรรมชาติเนี่ยในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณ 53% นะครับถ่านหินอยู่ประมาณ 16% นะครับแล้วก็จะเป็น น้ำมันเนี่ยประมาณแค่ 1% แค่นั้นเองรวมๆแล้ว 70% นะครับใน 53% ที่เราผลิตไฟฟ้าอยู่นี้เนี่ยเรามาจากอ่าวไทย เดิมเรามีอยู่ 70% ที่สามารถผลิตในประเทศได้ ตอนนี้เนี่ยลดลง เหลือครึ่งๆ 50-50 ผลิตได้จากอ่าวไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 47% แหล่งบนบก เหมือนกับแหล่งสินภูห้อมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับอีก 3% นะครับที่เหลือ นะครับต้องนำเข้าจากต่างประเทศ 23% เรานำเข้าเป็น LNG เข้ามานะครับอีก 11% มาจากแหล่ง องค์กรร่วมไทยมาเลเซียนะครับและอีก 16% มาจากเมียนมานะครับซึ่งเข้าทางฝั่งตะวันตกผลิตไฟฟ้าในฝั่งตะวันตกตรงนี้เนี่ย 16% เราขึ้นอยู่แล้วเราก็เจอ geopolitics ในเรื่องของการ sanction พม่า จากสหรัฐอเมริกาอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งจะต้องแก้ไขอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ 16% นั้นเนี่ยมาจากพม่านะครับ ในการผลิตพลังงานทั้งหมดเนี่ย เรามาจาก น้ำ 20% ในน้ำ 20% เนี่ยมาจากเขื่อน 9 เขื่อนของกฟผ.มาจากซื้อจากสปป.ลาวเข้ามาเนี่ย 20% 10% เท่านั้นนะครับที่เราผลิตจาก พลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นโซล่าเป็นลมเป็นขยะหรือว่าเป็นชีวภาพชีวมวลต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะมาดูภาคขนส่ง ภาคขนส่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย 98% ยังใช้รถสันดาปอยู่ นะครับจะเป็น ไฮบริดหรือว่าเป็นรถ EV ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีเพียงแค่ 2% แค่นั้นเองที่เราใช้กันอยู่ นะครับเราใช้น้ำมันถึงวันละ100ล้านลิตรนะครับใน100ล้านลิตรเนี่ยเป็นน้ำมันดีเซลซึ่งใช้สำหรับรถกระบะรถบรรทุกต่างๆเหล่านี้เนี่ยประมาณ70ล้านลิตรต่อวันหรือ 70% รถเบนซินที่เป็นรถยนต์นั่งเราใช้กันอยู่แค่ 30% แค่นั้นเอง นะครับซึ่งเราก็จะมีแผนในการที่จะเปลี่ยนเป็นรถ EV นะครับด้วยการ มีนโยบาย 30 at 30 ก็คือว่า 30% ของรถที่ผลิตในประเทศและใช้ในประเทศเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นรถ EV ในปี 2030 หรืออีก 7 ปีข้างหน้า นะครับทิศทางสถานการณ์พลังงานโลกเนี่ย ในปี 2050 เนี่ยตอนนี้เราใช้อยู่เนี่ยประเทศไทยเราก็อยู่ประมาณ 30% เพราะว่าน้ำ ถือเป็น พลังงานทดแทนหรือเป็นพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้กันอยู่ 30% อยู่ช่วงนี้เนี่ยในปี 2050 ตามเป้าหมายของความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยเราก็จะต้องไปสู่ 70% ในการ 70% ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่โดดขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์แผงโซล่าต่างๆแล้วก็ลมนะครับซึ่งเป็นพลังงานลมตรงนี้นะครับซึ่ง ถ้าเผื่อเรา ไม่มีนโยบายในการรัฐบาลไม่มีนโยบายในการที่จะ ดำเนินการตรงนี้ออกมาเนี่ยนะครับให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงเนี่ย การใช้สีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นนโยบายปัจจุบันสีเขียวเป็นว่าถ้ารัฐบาลออกนโยบายที่จะช่วยผลักดันให้เกิดพลังงานสีเขียวขึ้นมานะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายคาร์บอนแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงท่านดูว่าความต้องการใช้น้ำมันยังคงเหมือนเดิมความต้องการในการใช้ LNG ก๊าซธรรมชาติยังคงเหมือนเดิมความต้องการในการใช้ถ่านหิน หรือว่าการเร่งส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันก็ยังคงต่ำอยู่แต่ถ้าสีเขียวโดยมีรัฐบาลผลักดันตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะที่เรามีตัวช่วย ก็คือว่าสำหรับลมสำหรับแผงโซล่าแสงอาทิตย์ตอนนี้เนี่ยใน10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาลดลงต้นทุนลดลงอย่างมีนัยสำคัญในส่วนนี้ นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะเร่งเพิ่มได้ในขณะเดียวกันต้นทุนลดประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะพลังงานลมประสิทธิภาพก็คือใบพัดตัวใบหมุนที่จะรีด ลมมาเป็นพลังงานตรงนี้เนี่ยก็เล็กลงนะครับต้นทุนถูกลงนะครับ ประเทศไทยนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรี ทส.ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยว่าเรามีเป้าหมายในเรื่องของ Carbon Neutrality อยู่ปี 2050 ในการที่จะลด การปล่อยคาร์บอนตรงนี้ภาคพลังงานมีเป้าหมายที่จะต้องลดเป็นหลักสำคัญตรงนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานก็ได้กำหนดกรอบ แผนพลังงานชาติขึ้นนะครับซึ่งคิดว่าจะนำเสนอรัฐบาลใหม่รัฐบาลชุดนี้เสนอไม่ทันเนี่ยนะครับก็คงจะเสนอในรัฐบาลใหม่เนี่ยสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยมุ่งสู่พลังงานสะอาดลดการปล่อยคาร์บอนสู่อากาศนะครับแล้วก็ตั้งเป้าให้เป็นความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยในปี 2050 สร้างศักยภาพในการลงทุนส่งเสริมการลงทุนในการพลังงานสีเขียวนะครับในตัวนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่เนี่ยจากพลังงาน สีเขียวเนี่ย 50% แล้วก็ปรับการใช้พลังงานภาคขนส่งอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนแล้วเนี่ยจากรถสันดาปให้เป็นรถ EV ปรับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานหมายความว่ามีการประหยัดพลังงานมีการอนุรักษ์พลังงานในการสร้างตึกใหม่ๆตรงนี้เนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างผ่านตัวนี้ครับ4ตัวที่เป็นนโยบายหลักสำคัญที่เราจะใช้เป็นตัวขับเคลื่อนเราเรียกว่า4สหายตัวดี ดีแรกเนี่ยนะครับก็คือ decarbonization นะครับก็คือเพิ่มสัดส่วนนะครับการใช้พลังงานหมุนเวียนโดยเพิ่มไปอยู่ในแผนพัฒนาการผลิตไฟฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่าแผน PDP ฉบับใหม่ นะครับคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้มีการประชุมเมื่อวันพฤหัสที่ 9 ที่ผ่านมานะครับเพิ่มสัดส่วนการใช้ พลังงานหมุนเวียนตรงนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ 9,944 เมกะวัตต์นะครับใน 10 ปีช่วงปี 64 ถึง 73 เนี่ยนะครับจะเพิ่มจาก 9,944 เนี่ยเป็น 12,653 เมกะวัตต์ นะครับ จากโซล่านะครับจาก 4,455 เพิ่มเป็น 7,000 ลมจาก 1,500 เพิ่มเป็น 2,500 ด้วยเทคโนโลยีลด พลังน้ำที่เราซื้อจากลาว 2,500 เนี่ยลดลงมาเหลือ 1,800 นะครับแล้วก็ นอกนั้นก็ยังคงเดิมลดลงไฟฟ้าชุมชนมาหน่อยหนึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มให้กับโซลาร์ฟาร์มในการที่จะให้คนมาใช้พลังงานผลิตพลังงานสะอาดจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้มากขึ้นทั้งบน solar rooftop บนหลังคาอาคารโรงงานก็ดีบนหลังคา อาคารที่อยู่อาศัยหรือบ้านเรือนของประชาชนก็ดีจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มอัตราด้วยนะครับในส่วนนี้ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ CCS CCUS ที่ ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวขึ้นเมื่อกี้นี้ว่าเราจะเริ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเริ่มอย่างไรเพราะว่าต้นทุนในการวิจัยในการศึกษา สูงมากแต่เราต้องทำในเรื่องของการดักจับใช้ประโยชน์กักเก็บคาร์บอนต่างๆเหล่านี้ต้นทุนสูงมาก100 เหรียญต่อตัน นะครับในการทำตอนนี้เริ่มไปที่ แพลตฟอร์มของแหล่งสำรวจอาทิตย์ในอ่าวไทยแล้ว เรากำลังจะเริ่มอีกนะครับ ด้วยการร่วมมือกับทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ กระทรวง การค้ากระทรวงเศรษฐกิจการค้า อุตสาหกรรมและการลงทุนของญี่ปุ่นเนี่ยให้ ทุนสนับสนุน ให้เทคโนโลยีสนับสนุนเราทำ MOU กันแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการทำ MOU ตรงนี้ในการให้การสนับสนุน เขาจะมาทำในแหล่ง 3 แหล่ง อันแรกดูความเป็นไปได้ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะ ที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ลำปาง นะครับ แม่เมาะกับลำปางในตัวจังหวัดในตัวพื้นที่แถวๆนั้น เพราะว่ามีโรงงานของ SCG อยู่ด้วยที่ลำปางตรงนั้นเนี่ยนะครับ ดูความเป็นไปได้ของชั้นดินก่อน ว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ต้องสำรวจนะครับ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่ามันจะต้องใช้เวลาต่างๆ เหล่านี้ อันที่สองนอกเหนือจากแหล่งอาทิตย์แล้วเนี่ยเราจะบน อ่าวไทยตอนบน แถวแหลมฉบัง แถวระยอง เราจะมาดูกันโดยร่วมกับทางองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ ทางท่านผอ.เกียรติชัยตรงนี้เนี่ยก็จะร่วมมือกัน แล้วก็กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติของกระทรวงพลังงาน และปตท.สผ.เนี่ยจะร่วมมือกันโดยความช่วยเหลือของรัฐบาลญี่ปุ่น ในการที่จะเอาเทคโนโลยีเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เหล่านี้มาช่วย นอกจากนี้เรายังทำแอมโมเนีย combustion ก็คือใส่แอมโมเนียเข้าไปในถ่านหิน ในโรงไฟฟ้าถ่านหินเพื่อที่จะลดการปล่อยคาร์บอน ตอนนี้ทางบริษัทผลิตไฟฟ้าเอ็กโก ทำแล้วนะครับกับบริษัทญี่ปุ่น นะครับกับทางจีราในการที่จะเริ่มการศึกษาว่าจะลดอย่างไรญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยถ้าท่านจะมีเพื่อนญี่ปุ่นหรือว่าคุยกันเนี่ยญี่ปุ่นจะให้ความสนใจกับเรื่องของการใช้แอมโมเนียในโรงไฟฟ้าถ่านหิน มาก นะครับผสมเข้าไปเพื่อที่จะลดการปล่อยคาร์บอนออกมา ใช้แอมโมเนียในเรื่องของการช่วยการผลิตกระบวนการในการผลิตอุตสาหกรรม เพื่อที่จะลดคาร์บอนตรงนี้ออกมานะครับเราก็ทำแล้วไฮโดรเจนเราก็ร่วมมือกับทางญี่ปุ่นอีกเช่นกันนะครับในการทำซึ่งไฮโดรเจนตรงนี้เนี่ยอเมริกาก็ให้ความสนใจด้วยนะครับในการที่จะมาดำเนินเดินหน้าด้วยกัน biofuel โดยเฉพาะเรื่องของ biojet ปตท.ก็เริ่มแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่โตเกียวก็ได้มีการ ลงนามกันเพื่อที่จะทำในเรื่องของ biofuel กับทางรัฐบาลญี่ปุ่น กระทรวงเมติ ในการทำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ carbon trading ก็เป็นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าเมื่อมีการทำแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มสำหรับเรื่องของการทำ carbon trading ต่างๆ ต้องเกิดขึ้น ตัว D ตัวที่ 2 คือ digitalization ในเรื่องของการทำ grid คุณให้ทุกคนผลิตไฟฟ้า ให้ทุกคนทำอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ มีโรงไฟฟ้าชุมชน แต่คุณขายเข้ากริดไม่ได้ ทุกวันนี้ยังเป็นกฟผหรือโรงไฟฟ้าเอกชน IPP ผลิต ส่งตามสายส่งมาให้กฟน กฟผจำหน่ายเข้าเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราเข้ามิเตอร์ในแต่ละบ้านต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ทางเดียวอีกต่อไปแล้ว ถ้าท่านผลิตได้ จากโรงไฟฟ้าชุมชนโรงไฟฟ้าขยะต้องขายเข้าสู่กริด นะครับ ต้องรับกันได้สองทางเป็น two way communication แทนที่จะเป็น one way นะครับ ต้องทำตรงนี้เนี่ยให้ออกมาให้ได้ ตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าภูมิภาคกำลังดูในเรื่องของการลงทุนทำตรงนี้ด้วยกัน เมื่อทำเสร็จแล้วต้องมี IoT ในการที่จะเข้ามาควบคุม แล้วก็จะต้องมี REFCC ก็คือ Renewable Energy Forecast and Control Center ในการที่จะดูว่าแหล่งไหนใช้พลังงานสะอาดจากตรงไหนขายเข้าสู่กริด แหล่งไหน ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์มีแล้วมันไม่เสถียรมีเฉพาะกลางวัน ติดติดดับดับส่งบ้างไม่ส่งบ้างเพราะกลางคืนไฟหายตรงนี้เนี่ยต้องเอาแบตเตอรี่ ESS เนี่ยเข้าไปที่สถานีจ่ายไฟเข้าไป backup เพื่อที่จะให้ไฟได้มีการ ใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ มีการทำในเรื่องของ ESS ต่อมาด้วย EV Utility Platform ที่จะมี EV Charging Station ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยตอนนี้ทุกคนต่างคนต่างทำหมด ของ EA ก็มีของปตท ก็มีของกฟผกฟน กฟผมีหมด ตอนนี้จับรวมเหมือนตู้ ATM ทุกคนไปที่ไหนสามารถที่จะใช้ได้หมด มีแพลตฟอร์มกลางตรงนี้ในการทำแล้วก็ Energy Efficiency ในการที่จะ ใช้ควบคุมอาคารตอนนี้วันที่ 24 มกราคมปีนี้เนี่ยนะครับได้มีการออกประกาศออกมาแล้วในการควบคุมอาคารก็คือว่าให้ใช้มาตรฐานในการอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานกรมพัฒนาพลังงานทดแทนเนี่ยมาใช้กับการควบคุมอาคารที่จะสร้างต่อไป จากนี้ต่อไปถ้าท่านจะสร้างอาคารสร้างตึกสถานที่ราชการหรือเอกชน จะสร้างอาคารต่างๆ เหล่านี้เนี่ยต้องเป็นอาคารอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งจะต้องอนุมัติตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ที่ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนของกระทรวงพลังงานกำหนดนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะต้องมีการสร้างมา แล้วเราก็จะมีแพลตฟอร์มสำหรับบ้านเรือนด้วยว่า ถ้าคุณจะก่อสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยจะประหยัดพลังงานยังไงจะติดโซล่าบนแผงอย่างไรตรงนี้เนี่ยนะครับทำออกมา Decentralization ก็คือ Infrastructure ที่ผมบอก Grid Modernization เนี่ยเพราะบางทีขายเข้าระบบแล้วเนี่ยมันเต็มเหมือนถนน รถวิ่งเยอะมากเลยแต่ยังเป็นถนน 2 เลนอยู่ ยังเป็น 230 kV อยู่ ต้องขยายให้เป็น 4 เลน 500 kV หรือมากกว่าเป็น 800 หรือ 1000 kV ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องขยายตรงนี้ถนนเพื่อที่จะให้รองรับ ไฟที่มาจาก พลังงานหมุนเวียนตรงนี้ออกมาได้นะครับ microgrid คุณสามารถที่จะทำแล้วใช้กันเองภายในโรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมติดโซล่าเข้าไปแล้วโซล่าส่วนเกินตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กันเองได้นะครับแล้วก็ทำ power trading ขายกันเองโดยหมู่บ้านหนึ่งถ้าผลิตไฟฟ้าส่วนเกินแล้วเหลือขายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านแถวนนทบุรีกฟผ.ก็เข้าไปช่วยทำ power trading ตรงนี้อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 67 อยู่นะครับที่เป็นคอนโดแล้วก็โรงเรียนนานาชาติตรงนี้เนี่ย Prep School เนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการทำในเรื่องของ trading power trading ตรงนี้อยู่ก็คือว่าเอาส่วนเกินของ ไฟฟ้าที่เป็นโซล่าที่ติดอยู่ตรงนี้เนี่ยขายเข้าสู่ระบบในอนาคตถ้าท่านชาร์จโซล่าที่บ้าน ชาร์จรถ EV ที่บ้าน 3 ชั่วโมงเต็ม แล้วท่านทิ้งเอาไว้ท่านนอน 8 ชั่วโมงอีก 5 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยไฟแทนที่จะปล่อยทิ้งไปไฟส่วนเกินสามารถตีกลับขายเข้าสู่ระบบเป็นเงินของท่านหักเงินค่าไฟฟ้าออกไปได้อีกนะครับอันนี้ก็กำลังทำกันอยู่นะครับเป็น two way distribution นะครับแล้วนอกทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ทำตัวดีตัวสุดท้ายคือ deregulation ด้วยกฎหมายปัจจุบันต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่ปรับปรุงให้ทันกับสถานการณ์มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรต่างๆเหล่านี้ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงกฎหมายด้วยว่าถ้าท่านจะซื้อขายไฟกันเองหรือเมื่อกี้นี้มีกำแพงภาษี CBAM ที่ท่านรัฐมนตรีว่าถ้าเราจะส่งไปขายที่ยุโรปหรือส่งไปขายที่อเมริกามันก็จะติดด้วยว่าถ้าคุณไม่ได้ผลิตสินค้าจากไฟฟ้าสะอาดหรือพลังงานสีเขียวตีของกลับคุณผลิตจากฟอสซิลมาผสมตีของกลับตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีคนที่พิสูจน์ให้ได้ว่าไฟฟ้าหรือว่าโรงงานที่เราผลิตเนี่ยนะครับมาจากพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องทำออกมานะครับแล้วก็ต้องอนุญาตให้มี direct PPA ระหว่างผู้ผลิตไฟฟ้าสีเขียวและผู้ ซื้อไฟที่เป็นบริษัทที่เป็น ESG หรือว่าเป็น RE 100ต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะซื้อออกไปได้ R&D CCS ต้องออกกฎหมายมารองรับว่าจะต้องทำอะไรยังไงเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายในการที่จะทำต่างๆนะครับก็จะต้องออกมาตรงนี้ด้วยอัตราค่าไฟสำหรับรถ EV ก็ต้องมีการทำนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผังรวมของ Energy Policy ที่ระหว่างที่จะมีการเลือกตั้งนะครับมีรัฐบาลรักษาการทำอะไรไม่ได้ในกระทรวงพลังงานก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะทำเนี่ยครับ roadmap ตรงนี้เนี่ยที่เมื่อกี้ผมได้เรียนมาไอ้ตัว 4D ทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นแผนปฏิบัติว่าใครทำอะไรกรมไหนทำอะไรปรับเปลี่ยนหน้าที่ท่านรัฐมนตรีท็อปบอกว่ากำลังตั้งกรมใหม่ต่างๆเหล่านี้ของกระทรวงของผมเองเนี่ยผมก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติจะมาผลิตก๊าซผลิตน้ำมันในอ่าวไทยในอนาคตไม่มีใครใช้ละกรมธุรกิจพลังงานจะมาคุมปั๊ม ไม่ได้แล้วไม่มีใครใช้น้ำมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นรถ EV ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ต้องมีการปรับ องค์กรของกระทรวงพลังงานใหม่ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับกรมเชื้อเพลิงปรับหน้าที่ของตัวเองสัมปทานคุณไม่มีอีกแล้วรอบ25 26 27มันอาจจะหมดไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยพลังงานหมุนเวียนออกมาเนี่ยคุณจะคุมการใช้พลังงานหมุนเวียนตรงนี้ให้เข้าสู่ระบบอย่างไร พลังงานจากขยะตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพกันมาว่าในระหว่างกันเองเนี่ยนะครับโรงงานผลิตได้หรือว่ารถต่างๆเหล่านี้ผลิตได้เนี่ยคุณจะทำอะไรอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น3แหล่งที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปว่าเราจะทำที่แม่เมาะเราจะทำที่อ่าวไทยตอนบนแล้วก็ออก regulation นะครับซึ่งก็ได้ทำกับทางญี่ปุ่นไปนะครับซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัด Asia Zero Emission Community นะครับเอาประเทศอาเซียนเข้ามามีออสเตรเลียเข้ามาแล้วก็มาดูเป้าหมายของแต่ละประเทศว่าจะทำอะไรถ้าคุณขาดการช่วยเหลือขาดเงินขาดเทคนิคเขาจะเข้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็เราก็ไปพูดมาแล้วแล้วก็มีการลงนามไปเมื่อวันที่4ว่ากฟผ.จะทำอะไรในเรื่องเทคโนโลยีใหม่นะครับปตท.จะทำอะไรในเรื่องของที่เมื่อกี้ผมเรียนเรื่องของ aviation fuel หรือ biojet ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการลงนามไปแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันที่12มกราคมเนี่ย ได้มี Japan Thailand Policy Dialogue ซึ่งเรามีทุกปีในความร่วมมือตรงนี้เนี่ยบริษัทเอกชนนะครับ EGCO เองแล้วก็ SCG ก็ได้มีการลงนามกับทางบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยในการให้ความช่วยเหลือนะครับ EGCO อย่างที่ผมบอกทำในเรื่องของแอมโมเนีย SCG นำทำในเรื่องของ CCS ในการกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ตรงนี้เนี่ยเอาเข้ามาเพื่อที่จะลดการปล่อยคาร์บอนตรงนี้ซึ่งญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญตรงนี้เราก็ให้ความร่วมมือนอกจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเรายังมีอเมริกาเรายังมีธนาคารโลกให้เงินสำหรับ Sustainability Fund แล้วก็มุ่งมาที่กระทรวงพลังงานโดยเฉพาะในการทำเพราะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราตั้งงบประมาณเองไม่ได้อย่างงบประมาณของผมถ้าขืนมาลองงบประมาณของผมเองหรือว่าปตท.กฟผ.เองเนี่ยมันก็ไม่มีสิทธิ์พัฒนาได้ถ้าเราได้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นจาก อเมริกาหรือเพื่อนของเราเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้เป้าหมายของการนำไปสู่ carbon neutrality เนี่ยสำเร็จยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมได้อัปเดตให้ฟังนะครับแล้วก็ทางกระทรวงพลังงานก็จะ ดำเนินการในช่วงยุบสภา ในช่วงเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยทำโรดแมพทำแผนปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้พอรัฐบาลใหม่มาเราก็จะเสนอสิ่งที่เมื่อกี้ผมเรียนเนี่ยว่าภาพนี้เนี่ยก็จะถูกแปลงเป็น แผนปฏิบัติแล้วก็เสนอรัฐบาลบรรจุไว้เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็น strategy ของประเทศในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่พลังงานสีเขียวครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับขอบคุณมากครับ